แม่คนลงมา
ฮะ เมื่อเหิงมันลงอีหลอก
คนลงมาเออคนลงมา
ทักทายพี่น้องมื้อนี้มาทำบุญเทิงภู มาสรงพระภู ประเพณีผู้เฒ่าโบราณแต่เกิดมาก็เห็นเลยเพิ่นพามาสรงพระแล้วก็ เพิ่นถือว่าให้ฟ้าฝนชลทานตกต้องตามฤดูกาล
จ้า
นี่เป็น
เฮ็ดเป็นประเพณี
เทิงภูประเพประเพณี ของหมู่บ้าน มาสรงพระ มาตบประทายมาก่อเจดีย์
บวชให้แปลนแล้วบัด
อันนี้อยู่เทิงภูเด้อค่ะภูเก่า ผ่านสองตินบ่
ขึ้นบ่ไหวพะนะ
โอ้ยคันขึ้นมาว่าหันมันก็ขึ้นไว้อยู่บ่บ่
ผ่านสอง
เราก็
เมื่อย
มากันนำกันหลายคน
สิขึ้นบ่ไหวแล้ว
ผู้อยู่ข้างล่างก็หลายเพิ่นขึ้นบ่ไหวอันนี้มันอยู่เทิงภู
นี่ก็ซ้ำออกกำลังกายเด้อนี่นะ
แม่นเนี่ย
พูนขึ้นไปทั้งผู้อีโอ้ยเมื่อยเหยียบแตกขาก็เมื่อยมันมันยากไกลเนาะ
เฮียแตกเฮียแตน มาเทิงได้เห็ดนำเนี่ยพี่น้องเห็ดก็ได้ เห็ดก็ได้เด้อพุ่นน่ะ เห็ดตะคุ้งตะไคร้ก็ได้ อันนี้คืออยู่บนภูมีปลาไผ่ปลาหยัง เนี่ย มาหาเก็บเห็ดเก็บหยัง ปตอนขากลับจังสิไปเก็บเห็ดตอนนี้มา ก่อเจดีย์มาสรงพระก่อนทำพิธีสรงพระเพิ่นซะก่อน
อันนี้มาทำพิธีสงพระ สงพระไทย
อันนี้เพิ่นสิตบประทายนำ
แต่ละดินเฮาดินตัวประทายเฮาอยู่ไส
ก่อเจดีย์ตบประทาย ฮะ
ฮะ
ดินตัวประทายเฮาอยู่ไส
เอ้าข่อยให้เพิ่นเอาถ้วยมาให้เด้อล่ะ
บ่อนดินเพิ่นแหม
โอ้เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดดอก
เพิ่นสิเฮ็ดดอกทำพิธีนะ
มันทันได้ซัก แล้วก็เอาดิน
ตบเลยใส่
ที่ดินแหมดินเราอยู่
เอาดินอยู่นี่บ่
ก็เลยก็เจดีเลย
บ่เอาดินอยู่ในนี่บ่
แม่นส่งส่ง
เอาไหม
คนเราน้ำใกล้ๆนี่ก็ได้เดี๋ยวน้ำบวกนี่ก็ได้ครับ
หันละ
ไปเฮาไปขวดเอาจัง
รักสิปักเลยบ่พ่อ
ใส่ถ้วย น่าได้ถ้วยเทียนไปเอาไหม
รักนั่นเรียกออกมาเหรอ
เอาไปเร็วๆกูสิถ่าย
ไงสิหารัก
เอาเอาแม่หนูเฮ็ดมากกว่าสิถ่ายให้คลิป
อันอัน
หาที่ดินบ่ทัน
มาทางที่
เอาขี้ดินใส่
ไว้อันนึงไปใช้เถา
ให้เพิ่นกลซะก่อน
เอาโจกเอาแก้วมื้อนั้นนี่
ไอ้ข่อยรูปนี่เนาะมือไกล
บ่ลืมโจกมาเนาะบ่ได้เอาโจกมาเนาะ
พี่มาพี่เด้อค่ะ
ฮะ
ไอ้ข่อยจะรูปไหมไปบิน
มาหาเอาดินก่อนสิ
ว่างมาดู ถ่ายนิ่งเหรอคือถ่ายหน่อย
เออ ถ่ายภาพนิ่ง
จ้า เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้มันพอเวลาก่อน นี่กำลังซัก
เอาให้เพิ่นเอาบักเสียมบักกระจกอยู่ไสมากลขี้ดินให้
นี่นี่นี่นั่นไปก้นมัน บ่ได้เอาคุกมาไปคุกเดี๋ยว
ในป่า
มามามา
นี่แต่เห็นเด่นเด่น ให้เพิ่นกลให้ซะก่อน
นี่หมองเพิ่นสิตบประทายเพิ่นซักหลักซักธง
ที่ไกลเอาใส่บ่อเลยฮะ
ทักทายนะคะ มาทำพิธีใน
มาจนเดี๋ยวบ่รู้จะเฮ็ดมาตั้งแต่ของ ค่ะ ใช่ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดก่อน
ครั้งแรกนี่แหละที่มาน้ำเพิ่น
อยู่ไสล่ะบัดนี้
มาจะเขียนมันตก
ใช่ค่ะ
นี่นี่ละน้ำที่ท่วมเขาพญายทอง
บักโจกคนหาบักโจกคน